ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Toyota Corolla Cross Hybrid Premium Safety นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับการติดตั้งพรมหนังแท้นะครับ ที่เบาะรองนั่งนะครับ ในโซนคนขับ คนนั่งข้าง และก็ด้านหลังนะครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ ในพรม ที่ผมซื้อมาเองนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่ามีวิธีการติดตั้งยังไง ไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับพรม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็เป็นยางยืดนะครับ อันนี้ก็สามารถ ใส่เข้าไปด้านหลังที่เบาะได้เลยนะครับ อันนี้ก็ผมจะปูให้ดูนะครับ อันนี้ก็ลักษณะก็เสียบเข้าไป ด้านหลังนะฮะ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ